สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
กลับมาแล้วนะฮะปากตลาดอ่าป้าจอยของเราเยอะเนาะส่งข้อความมาส่งข้อความมาลุ้นรับของรางวัลกัน
ถูก
สี่ สอง สี่ ศูนย์สาม
สามสามสามเห็นคุณผู้ชมเนี่ยเชียร์เรื่องจัดระเบียบทางเท้าเยอะมากเลยนะคะก็เป็นความอัดอั้นของคนกรุงเทพ
สามสามนะฮะ ใช่ครับ อืม
มีทางเท้าต้องได้เดินอ่า
ใช่ครับ ก็มันคือทางเท้าไม่ใช่ว่าทางร้านค้าถูกไหม
ชื่อว่าไง
<laughs> อ่ะมาที่เรื่องราวของกทมอีกแล้วเขาจะมีการจัดงาน Bangkok Car Free Day ลดการใช้รถยนต์
เออดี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 
เออเก๋นะเป็นความคิดที่ดีนะฮะคือเขาบอกว่ากทมบอกว่าวันที่
ดี
ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปีจะเป็นวัน Bangkok Car Free Day
ใช่
ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมนะฮะ Bangkok Car Free Day สองพันสิบสี่ เดินทางร่วมกันวันพาหนะส่วนรวม จะเป็นการร่วมมือกันทุกเครือข่ายเลยภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจิตอาสาประชาชนต่างๆให้หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนและขนส่งสาธารณะป้าจอยรวมถึงการใช้จักรยานและการเดินด้วย
อืม นี่อย่ามัวแต่มารณรงค์แบบนี้ปรับปรุงระบบสาขนส่งสาธารณะซะ
อืม บางคนจะบอกว่าถ้าอยากจะให้ฉันไม่ใช้รถยนต์ที่บ้านคุณก็ต้องปรับปรุงระบบขนส่งสิ
เออ ใช่เราเนี่ยนะเค้กวันหยุดเนี่ยเราชอบนั่งรถเมล์ฟรีที่ไม่เสียตังค์เนี่ยเราชอบมากนั่งรถเมล์ไปจตุจักรแต่ว่าเออเรื่องของเรื่องนี้ก็คือถ้าคนถ้าคนใช้รถเมล์สะดวกไม่มีใครซื้อรถให้มันผ่อนเผินเป็นหนี้หรอก
อ่า ครับ สะดวกแล้วเลนของรถเมล์ที่บอกเป็นเลน
เอ อ
bus lane เนี่ย bus lane วิ่งอย่างเดียวจริงๆเนี่ย
จริง
มันจะไม่ติดถูกไหมป้าจอยถ้าเป็นไอ้
ใช่
bus lane จริงๆแล้วห้ามรถอื่นมาวิ่งเลยอ่ะจะทำให้แบบโอ้ฉันจะขึ้น
มีอยู่พักหนึ่งถนนลาดพร้าวจำได้ปะ
อืมเคยมี
ที่มันอยู่ในเลนข้างในสุดอะจ้ะ
ใช่ครับ
เขาให้เราไปยืนรอรถเมล์ตรงกลางอะเนาะ
ถูก
เฮ้ยก็สะดวกดีนะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็มีนะแต่เป็นช่วงเช้าเป็นแค่
อ่าอ่า
สองชั่วโมง
อืม
แล้วจากนั้นก็ไม่มีละนะฮะนอกจากนี้กทมจะมีการจัดทำเข็มกลัดสีเงินด้วยนะฮะเข็มกลัดสีเงิน
นั่นไง ค่ะ
Bangkok Car Free Day สองพันสิบสี่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการรณรงค์และสร้างจิตสำนึกร่วมกันที่จะเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อมาใช้บริการระบบขนส่งมวลชนคือว่าเข็มกลัดเนี้ยจะขายห้าสิบบาทป้าจอยทำขายห้าสิบบาทแต่ว่าห้าสิบบาทนี้คุณสามารถใช้บริการรถไฟฟ้า
อ่า
บี ที เอส รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์รถเมล์เรือด่วนเจ้าพระยาฟรี
อ๋อ เออ โอ้ยดีดีดีเดี๋ยวไปซื้อไปซื้อมาติด
แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อมาติดวันวันเดียววันเดียว
วันนั้นวันเดียวนะ
เออท่านที่จะทำไปแบบทุกศุกร์อะไรอย่างนี้เนาะ
เออ เอ อเป็นการจูงใจเป็นการจูงใจ
อ่ะเดี๋ยวลองดู เป็นโครงการเริ่มต้นนะฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวลองดูละกันเขาบอกว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
แหมฉันก็ฝันนะไม่รู้ก่อนตายฉันได้ใช้หรือเปล่าเอาให้เหมือนฮ่องกงอ่ะ
ยังไงฮะ
ไอ้ออคโตปัสอ่ะเอาลงไอ้ลงจากสนามบินมาเงี้ยเราก็ซื้อไอ้บัตรบัตรเขาอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไปเลยก็ไปเลย
อืม ครับครับ ขึ้นอะไรก็ได้
เออขึ้นรถไฟลงนู่นนี่นั่นเออดีออกขึ้นได้หลายสายด้วยมันไม่ได้จำกัดไงบัตรใบเดียวไปืนู่นไปนี่ไปนั่นนะ
บี ที เอสใต้ดิน อืม อ ม อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะการขายเข็มกลัดใช้เข็มกลัดก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะฮะนี่คือโครงการที่เราเอามาบอกไว้ก่อน
เอ อ ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดคือยี่สิบเอ็ดจะขายเข็มกลัดอืมแต่ยี่สิบสองเป็นวันแบง้ค์ใช่
อ๋อแล้วยี่สิบสองได้ใช อ่ะ
อ่ะมาที่เรื่องราวของเมื่อวานที่พูดไปคุณแม่ช็อก
ชื่อรายการชื่อรายการใหม่
ว่าไงฮะ
เค้กจอยฝอยข่าว
<laughs> เขียนเขียนมาเหรอ
<laughs> นี่ไงคุณผู้ชม้แซว
โอ อ่ะเมื่อวานนี้เคพูดไปในเรื่องของคุณแม่ท่านหนึ่งช็อกนะฮะที่ลูก
อย่าว่าแต่คุณแม่เลยฉันยังช็อกเลย
ที่ลูกลูกชายของคุณแม่น้อง
เออ เออ
มหนึ่งไปเล่นโทรศัพท์มือถือซื้อเพชรในคุกกี้รันแล้วก็กดซื้อเพชรไปมูลค่า สองแสน บาท สองแสน กว่าๆด้วยนะฮะ
ซื้อยังไงของมัน
ซื้อเป็นของเครือข่าย เอ เอส พูดไปเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นข่าวแล้วนะฮะทีนี้คุณแม่ก็ไปร้องบรรดาตำรวจร้องบรรดาสื่อมวลชนบอกว่าเนี่ยฉันก็ทำงานแบบนี้หาเช้ากินค่ำฉันจะหาเงินจากไหน
เออเออ อื ม
สองแสน มาจ่ายฉันก็ไม่รู้ลูกฉันไปกดเล่นยังไงล่าสุดก็มีการไปสอบถามทางด้านของบริษัทเครือข่ายที่ให้บริการก็คือ
เออ
เอ ไอ เอส
นี่นี่นี่คือบ้านที่ต้องจ่ายสองแสนเหรอจ๊ะ
เออ นี่ไง
อุ้ยตายแม่เจ้า
ซื้อแบบสองแสนนี่ทำ
มันจะไปซื้อได้ยังไงเนาะ
สองแสนนี่ทำบ้านใหม่ได้ทั้งหลังอะนะฮะ
เออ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 
ทางด้านของ เอ ไอ เอส ขอชี้แจงว่าปัจจุบันนี้บริการตัวนี้ที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชันทางอินเทอร์เน็ตพวกการสมัครใช้งานหรือว่าการซื้อคอนเทนต์ซื้อแอปต่างๆผ่าน Google Play Store เนี่ยคือเมื่อก่อนเวลาซื้อพวกแอปพวกนี้ประจอยเราต้องตัดบัตรเครดิตใช่ไหม
ใช่
แต่ล่าสุด เอ ไอ เอส บอกว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าไม่ต้องตัดบัตรเครดิตลูกค้าละเดี๋ยว เอ ไอ เอส จะไป co กับบริษัท Google Play Store เองแต่ว่า
อ่าอ่า
เอ ไอ เอส จะมาหักเงินจากบิลค่าเรียกเก็บจากลูกค้าแทน
จ้าจ้า
อ่ะทีนี้ เวลาเราจะใช้บริการมันไม่มีการตัดบัตรให้เราเห็นแต่ว่าทาง เอ ไอ เอส ชี้แจงบอกว่า เวลาที่คุณซื้อของซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีข้อมูลตอบกลับมาหาเรานะแต่ตอบกลับมาทางอีเมล
อืมถูกถูก อ๋อ
ซึ่ง เดานะซึ่งคุณแม่อาจจะไม่มีอีเมลไม่ได้เช็คเมลหรือว่าคุณ
เข้าใจแล้ว และตัวเล็กๆนี่มันมีอีเมลไหม
ก็นั่นไง
แล้วมาเล่นคุกกี้รันเนี่ยมันต้องเล่นจากโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่โทรศัพท์
และในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนต้องยืนยันไงเค้ก
ถูกต้องฮะ
มันต้องยืนยัน ชื่อเสียงเรียงนามถูกปะ
ใช่ครับเขาบอกว่าในทางปฏิบัติเนี่ยในการจะใช้บริการดังกล่าวเนี่ยลูกค้าจะต้องมีการสมัครใช้งานและยืนยันความเป็นเจ้าของก่อนจึงจะสามารถทำการหักค่าใช้จ่ายได้รวมถึงการซื้อคอนเทนต์แต่ละครั้งจะมีการแจ้งยืนยันการซื้อไปที่อีเมลอ่ะอีเมลอาจจะอาจจะเอ๊ะอาจจะสงสัยกันแต่ว่าเวลาคุณสมัครซื้อเพชรหรือต่างๆเนี่ยมันจะมีข้อความตอบกลับน้องเขาไม่ได้เอ๊ะหรือยังไง
เออ ใช่ อืม ถูก คือเด็กพวกนี้โกหกอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืมน้องไม่ได้เอ๊ะหรือยังไงแล้ว แล้วถ้าบอกว่าไม่รู้ถ้าบอกไม่รู้นะอันนี้พูดถึงแบบเราเป็นคนกลางนะถ้าบอกว่าไม่รู้ปุ๊บเนี่ยเอาสักแค่หลักพันไหม
อืม
พันหนึ่งพันห้าแล้วค่อยรู้ละว่าเนี่ยคือการเสียเงินละไม่น่าจะถึงสองแสนบาท
อืม ใช่ ใช่
ถูกไหมป้าจอย
ใช่ใช่คือแม้เราไม่ค่อยได้เล่นนะแต่เราก็รู้สึกว่าการซื้อไอ้ของพวกนี้มันไม่น่าจะถึงอ่ะ ฮะ
คือบอกคุณคุณบอกคุณไม่รู้แต่ว่าการหักเงินไปทีห้าสิบหนึ่งร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเอาสักพันสองพันก็ได้เอาสองพันก็น่าจะดูแล้วแหละว่าคือการหักเงินจริงๆ
อืม อันอันนี้เป็นระบบ postpaid ใช่ไหมใช้ใช้ก่อนจ่ายทีหลังใช่ไหมล่ะก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับอืม
ก็คือเรื่องนี้ก็กำลังคือเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องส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 ารนะคิดก่อนต้นเหตุเกิดจากอะไร
อืมก็คือน้องเขา
ไอเด็กพวกนี้มันเล่นใช่ไหมเพราะอะไรพ่อแม่ไม่สอนเลย
เล่นเกม อืมต้องมองไปถึงปัญหาของ
ใช่ไหมล่ะ แล้วโทรศัพท์เออเอาโทรศัพท์ไปให้ลูกเล่นหรือยังไงแล้วเด็กตัวเล็กๆเออแล้วเด็กตัวเล็กๆอย่างนี้เอาโทรศัพท์พ่อแม่ไปเล่นพ่อแม่ไม่เอ๊ะเหรอ
ตั้งต้น เนี่ยเนี่ย ซื้อพงซื้อเพชรเนี่ย ใช่ครับแล้วเค้กก็ถามเพื่อนที่เล่นคุกกี้รันคือเค้กไม่ได้เล่นเนาะบอกว่าทำไมมันต้องซื้อเพชรด้วยล่ะซื้อแล้วมันได้อะไรอ่ะ
ฮะ เออ เออมันมันมีชีวิตไงมันจะได้ไปไปเก่งๆอ่ะ
ถ้าถ้าซื้อแล้วเอามูลค่ามาแลกซื้อเสื้อผ้าข้างนอกเนี่ยเราจะโอเคกับมันแต่นี่คือซื้อเพื่อเล่นเกมอ่ะแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยอ่ะ
เออ
นะฮะแต่ว่าล่าสุดทางด้านของ เอ เอส ก็บอกว่าอ่ะโอเคในเมื่อมันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งขึ้นมาแบบนี้แล้วนะฮะเราเชื่อว่าทางด้านของลูกค้าน่าจะรู้เท่าไม่ถึงการ เอ เอส ก็เลยบอกว่าจะยกผลประโยชน์ให้กับลูกค้าแล้วกัน สองแสนยังไม่ต้องจ่าย
คือต้องดูเออ เอ ไอ เอส ก็ต้องชมเขานะคือพอเห็นสภาพบ้านเห็นสภาพเด็กเพราะมันมันคงไม่เป็นจริงๆอะนะ
อืม แล้วก็อยากให้ทุกคนเอาเคสนี้นะฮะกรณีนี้เป็นกรณีศึกษาหาผู้ปกครองดูแลลูกอย่าเห็นแค่ว่าลูกหยิบมือถือมาแล้วก็ปล่อยเขาเล่นตามลำพังช่วยดูหน่อยว่า
เออ เอออันนี้ถูกอันนี้ถูก
ลูกเขาเล่นอะไรอยู่แล้วทำอะไรอยู่เรามีหน้าที่ไม่ใช่ไปห้ามเขาก็ได้ไปบอกเขาไปสอนเขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นอธิบายเขาเข้าใจเขาได้รู้ว่าโอเคฉันมี
เออใช่
limit ในการเล่นคุกกี้รันแค่แบบไหนโดยไม่ต้องเสียเงิน
มันยากเก๊กเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาป้องซื้อเพชร
โอ้โห
ป้องซื้อนางฟ้า
สองแสนป้า
อยากอยากเก่งๆอยากมีชีวิตอยากเล่นชนะได้หลายๆล้านแต้มซื้อตัวนู้นตัวนี้ช่วยชีวิตอะไรอย่างนี้ไงเด็กก็แหมนะ ตีมือหักเลย <laughs> จะพูดไง
แต่ว่าพอพอข่าวนี้ออกมานะป้าจอยข่าวที่บอกว่า
อืม
เอ เอส เอ่อยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยปุ๊บเนี่ยมันจะมีสองกระแสกระแสหนึ่งก็บอกว่า
เออ เห็นด้วย
เอ่อเห็นด้วยที่ที่ใช่อีกกระแสหนึ่งบอกว่า
ที่มีความกรุณาเมตตา
ก็ไม่เห็นด้วยกับ เอ เอส ที่จะไปยกเลิกให้นะต้องไปดูที่ต้นตอปัญหาว่า
เออ ก็ถูกป้าเนี่ยอยู่ข้างหลัง
เด็กมันเล่นยังไงถึงสองแสน
ป้าเนี่ยอยู่เขาถ้าฉันทำธุรกิจอยู่ๆเค้กบอกอุ้ยหนูทำไปหนูไม่รู้เออยกประโยชน์นะให้หนูเอาเฮ้ยสองแสนนะ
เออ ใช่แต่แต่ถ้าระบบ
เออ
เอ เอส เวลาคนเขาซื้อของแล้วไม่มีการแจ้งเตือนอันเนี้ยน่าว่าเอ
อืม อืม อ่าถูกถูก
เอส ถูกไหมแต่ เอ เขายืนยันบอกว่าการซื้อของแต่ละครั้งเช่นตัดเงินไปห้าร้อยบาทมีข้อความตอบกลับมาที่มือถือว่าคุณซื้อของแล้วซื้อเด็กอาจจะเห็นแต่เด็กมันไม่ได้เอ๊ะ
มันไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
อืมนะฮะ
กี่ขวบเอง
มหนึ่ง
ถ้า
สิบสามปีประมาณนี้
ถ้าเล่นเกมได้ก็ต้องรู้เรื่อง
ครับ
เออ
อ่ะเป็นอุทาหรณ์นะฮะเคสอื่นอย่าทำตามนะฮะเพราะอาจจะเป็นแค่เคสนี้เคสเดียวเท่านั้นเคสอื่นจะต้องจ่ายเงินจริงๆแต่ได้ข่าวว่าไม่ใช่มีแค่น้องคนนี้คนเดียวข่าวตามมาอีก
ถูก มีอีก เมื่อเมื่อวานอีกแสนหก ตายแล้วเด็กๆเหมือนกันเลย
โอเค
เออ
เดี๋ยวลองดูต่อไปแต่ว่าอย่าไปทำอะไรที่มันเกินตัวแบบนี้นะครับไปที่เรื่องราวของหวย
มันไม่รู้เรื่อง ปวดหัว
สลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยว่าจอที่บอกว่าหายไปจากรถขนน่ะอ่า
ที่มันหายใช่ไหม ไอ ไอลอตเตอรี่
ครับลอตเตอรี่
ไม่ใช่หวยอันนี้เป็นลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ที่หายไปนะฮะแต่ว่าล่าสุดทางด้านของสภ.วังสะพุงจังหวัดเลยเขาได้รับแจ้งจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายหวยที่เขาเดินเร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอำเภอวังสะพุงหลายหมู่บ้านนี่นะฮะเขาก็ไปแจ้งความกันคือไปแจ้งความเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไปซื้อหวยมาขายไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาขายปุ๊บเลขเลขชุดอ่ะเหมือนกับ
อืมอืม อืมอ่า ตรงกัน
ตรงกับที่หายแต่ไอ้เลขหกหลักอ่ะมันไม่ตรงเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมาแจ้งความไว้ก่อนเพื่อที่ว่าเวลาไปขายจะได้ขายออกเพราะถ้าเกิดมันเป็นเลขที่มันเป็นอยู่กับหน้าข่าวตอนนี้กลัวจะมีคนซื้อ
อ้าว อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มัน ลอตเตอรี่หนึ่งใบมันจะมีเลขชุดกับเลขหกหลักใช่ไหมป้าจอยแต่ว่าเลขชุดข้างบนอ่ะเขาตรงกับที่หายแต่เลขหกหลักอ่ะของเขาอ่ะไม่ตรงกับที่ที่หาย
ถูกถูกถูกอ่าถูกถูกถูก ตรง มันมันสี่หมื่นกว่าฉบับนะที่มันหายเนี่ยแล้วอยู่ๆไปโผล่ที่วังสะพุงจังหวัดเลยได้ไงเพราะว่าไอ้ล็อตการจัดสรรอันนั้นมันเป็นล็อตของภาคกลางของอยุธยาเขาไม่ใช่หรอแล้วอยู่ๆไปโผล่วังสะพุงได้ไง
อืม ใช่ฮะ ใช่ครับ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปแจ้งความไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นถ้าฉันถ้าฉันไม่แจ้งความฉันไม่ไปแจ้งความติดตัวไปขายเดี๋ยวลูกค้าไม่ซื้อฉันไง
เออ อ่ะ ก็ไหนว่ากองสลากเขายกเลิกไม่ใช่หรอเขาเหมือนบอกว่าสลากล็อตนี้มีความผิดปกติเขาก็ยกเลิกหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตไปใหญ่หลายหลายทางนะแม่ค้าสิบสี่คนนี้ไปแจ้งความเป็นบันทึกลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก็จริงนะแต่ป้าจอยคิดอย่างนี้
อื ม ครับ ครับ ฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคสช.เขาจะจัดจัดระเบียบราคาใช่ไหมจ๊ะฉบับละเท่าไหร่แปดสิบ
ใช่ฮะใช่ แปดสิบ
ให้ขายราคานี้ใช่ไหมจ๊ะ
ให้ประมาณนี้ฮะ
แล้วหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันลอตเตอรี่หายไปสี่หมื่นกว่าใบแปลว่าอะไร
สี่หมื่นกว่าใบฮะ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยใบ
แปลว่าอะไรเกี่ยวกันไหมไม่รู้ฉันฉันมีสิทธิ์สงสัย
<laughs> อาจจะมีการเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
เออ
นะฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยสลากชุดนี้จะเป็นยังไงต่อไปกองสลากตอนนี้ก็ไม่มีอะไรผอ.เขารักษาการไม่ใช่เหรอ
ครับ
ลาออกกันไปทีละคนสองคนแล้วเนี่ยจะยังไง
นั่นน่ะสิฮะเดี๋ยวเราดู
นะเอ๊ะเราไม่เล่นลอตเตอรี่สักงวดมันจะเป็นยังไงไหม
งวดนี้หยุดไปก่อนงวดนี้หยุดไปก่อนไม่เป็นไรหรอกไม่ตายนี่พูดถึงมาเล่นลอตเตอรี่เคยเคยถามคนคนหนึ่ง
เออจะเป็นไงไหม อืม
ถามพอหวยออกลอตเตอรี่ออกถามเขาว่าถ้าซื้ออะ ถ้าซื้อเลขที่ซื้อที่คิดจะซื้อถูกไหมไม่ถูกมาง่ายๆ
อืม
<laughs> เขาเลยว่าเนี่ยคือตรรกะง่ายๆในการที่จะเลิกเล่นลอตเตอรี่
แต่คนมันลุ้นไงเค้ก
เออ
ก็ครั้งที่แล้วงวดที่แล้วเค้กก็เล่าให้ฟังไม่ใช่เหรออำเภอนั้นน่ะถูกกันตั้งสี่คนรางวัลที่หนึ่ง
ใช
แล้วก็นี่ไงคนมันมีหวังเธออย่ามาเล่นกับความหวังของคนแต่ถ้าสมมตินะจะจัดระเบียบจริงๆแล้วของมันหายไปเป็นสี่หมื่นฉบับเนี่ยนะจับมือใครดมก็ยังไม่ได้เนี่ยนะแถมเลขต้นขั้วกับเลขอะไรยังไม่ตรงกันอีกนะ
่ อืม ครับ
สักงวดได้ไหมเออ
หยุดไปก่อน
เป็นประวัติศาสตร์หน่อย <laughs> ไม่ต้องมีสักงวด
อ่ามาที่เรื่องราวของน้องน้องเด็กชายท่านหนึ่งนะฮะอายุเพียงสิบสองปีเองคือผู้สื่อข่าวพบว่ามันมีการโพสต์ภาพภาพหนึ่งป้าจอยเป็นภาพของเจดีย์สามปื้มที่อยู่บนถนนโรจนะที่อำเภออยุธยานั่นแหละมีต้นไม้อยู่บนยอดเจดีย์คือเจดีย์เดี๋ยวภาพืขึ้นมาเลยนะฮะภาพนี้คือเป็นภาพเจดีย์และมีต้นไม้อยู่ที่บนยอดเจดีย์แล้วก็มีข้อความสีแสดงความคิดเห็นว่า
ทำไม ภาพอะไร อยุธยาอ่า อ ม
มีถ้ามีต้นไม้ขึ้นอย่างนี้เจดีย์ต้องพังแน่เพราะว่ารากมันจุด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 ปรากฏคนก็สนใจเยอะแยะมากเลยป้าจอย
ไหนอะ ไหนอะเจดีเดี๋ยวฉันดูเจดีก่อน
อ่ะเดี๋ยวเจดีย์มานะฮะปรากฏว่าคนสนใจมากเลยนะ
ทำไมไม่เปิดมาแล้วเป็นเจดีเลยอะ
เออ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นไหมเป็นเจดีย์แต่ว่ามีต้นไม้ขึ้นทีนี้
เออ ที่นกมันไปขี้ไว้แล้วมันก็เป็นต้นโพต้นอะไรไงเออ
อ่าทีนี้คนก็มีพิมพ์ข้อความบอกว่าถ้ามีต้นไม้ขึ้นอย่างนี้เจดีย์ต้องพังแน่ๆเพราะว่ารากมันจุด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 ปรากฏว่าคนสนใจเยอะแยะมากมายจากผู้ใหญ่ในจังหวัดหลายคนภาพนี้โพสต์โดยเด็กชายธนวิทย์หรือน้องน้องบุ๊กหวังวงศิริอายุสิบสองปีเป็นนักเรียนชั้นปหกที่โรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยานะฮะน้องบอกว่าทุกวันอ่ะผมนั่งรถกลับบ้านกับคุณแม่เส้นทางนี้ทุกวัน
อ่ะใช่ใช่ เออเก่งมาก ค่ะ
ทุกเช้าเย็นต้องผ่านคุณแม่เป็นคนขับรถจนกระทั่งก่อนที่จะโพสต์ขณะที่รถติดไฟแดง
ค่ะ น้องถ่ายรูป
ก็เงยหน้าขึ้นไปเห็นต้นไม้แบบนี้อยู่บนยอดเจดีย์เขาก็เลยเป็นห่วงบอกว่าถ้าต้นไม้มันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเจดีย์อาจจะพังทลายลงมาก็ได้ก็เลยอยากจะให้ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูแลเรื่องนี้สักหน่อยนึงก็เลยถ่ายภาพอัพขึ้น
เออ อ้าว
เฟซบุ๊ก ไป
แล้วในคุณผู้ใหญ่ทั้งหลายเขาไม่เห็นบ้างเหรอคะ
ไม่เห็น
นี่ทุกต้นเลยทั้งมะขามนะไอ้ต้นไทรนะ โอ้โหคือนกมันก็เก่งนะมันไปขี้ไว้ขี้ไว้ขี้ไว้อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเขาไง
ใช่ทีนี้ไป ไปสอบถามทางด้านคุณครูประจำชั้นนะฮะคุณครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ของน้องของโรงเรียนแห่งเนี้ย
อืม อืม อ๋อคนนี
ใช่
้ เก่งจังลูก
คุณครูบอกว่าน้องบุ๊กเด็กชายธนวิทย์เป็นเด็กช่างสังเกตและชอบวิชาประวัติศาสตร์มากเข้าใจว่าการโพสต์ภาพของน้องเนี่ยน่าจะเกิดจากความหวงแหนในโบราณสถานรวมถึงได้ซึมซับจากการได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ในชั้นเรียนจึงเกิดความรักและความหวงแหนก็เลยได้ถ่ายภาพและอัพขึ้น
อืม อืม ค่ะ
Facebook แล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่ในจังหวัดอยุธยาให้รับทราบกัน
อ๋อ เก่งมากนี่คือคุณสมบัติเบื้องต้นของนักข่าวเลยนะน้องบุ๊กน้องบุ๊กโตเร็วๆนะลูกมาทำงานกับป้า
อืม นี่ <laughs> เอาจอยถามว่าผู้ใหญ่ไปไหนใช่ไหม
เออผู้ใหญ่ไปไหน
พอเป็นข่าวเสร็จปุ๊บผู้ใหญ่ก็ออกมาเลยนะฮะคุณณรงค์ด่านชัยวิโรจน์นายกเทศมนตรีเมืองอยุธยาก็บอกว่าบริเวณวงเวียนเจดีย์สามปื้มเป็นพื้นที่ของเทศบาลปกติเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงดูแลสภาพภูมิทัศน์รอบองค์เจดีย์รอบนะแต่ส่วนตัวองค์อยู่ในความดูแลของกรมศิลปากร
น่ะเห็นไหม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ่อโยโยโยนัก <laughs> คนละพื้นที่
คนละพื้นที่คนละกรม
อ่าหากมีการเรียกร้องร้องขอให้คนงานของเทศบาลไปดำเนินการรื้อถอนก็บอกได้ถ้ากรมศิลป์สั่ง
อืม ไม่ รื้อทำไมเรามันก็ไปแซะแซะต้นไม้ออกอ่ะเออ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าไปแซะต้นไม้ออกไงก็บอกได้แต่ว่าต้องให้กรมศิลป์สั่งมา
แต่ไอ้ต้นไม้แบบนี้เค้กมันมันเขาเรียกอะไรมันพัฒนาการในขั้นสูงแล้วมันสามารถมีชีวิตรอดอ่ะเพราะมันมันมันเกิดมาอย่างนี้
อืม พอถ้า ถ้ามันตายปุ๊บมันก็เกิดมาใหม่
ไม่ต้องล่ะเค้กไปชะโงกดูไอ้เนี่ยไอ้ทางทางด่วนหน้าบ้านไอ้หน้าตึกเราเนี่ย
ฮะ
มีต้นไทรเว้ยลากยาวอย่างเงี้ยเออฉันฉันมองทุกวัน
ข้างบนเนี่ยนะ
<laughs> มันยังอยู่เลย
ขอขอว่าอย่าอย่าแบบ อย่าดันลากดันอะไรให้มันเกิดการแตกแยกไง
นั่นนี่ไง คือถ้าแซะเอาตั้งแต่ต้นเล็กๆทิ้งอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาไงเค้กใช่ไหมล่ะเออต้องแซะทิ้งต้องไม่งั้นพัง
ครับ อืม ใช่ครับ
เออนี่มันเป็นอิฐโบราณด้วยเธอ
ของโบราณอ่ะถูกต้องครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะยังส่งข้อความมาได้เรื่อยๆนะ
มันแตกง่าย อ่า
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนฮะ
Audio Jungle. Audio Jungle.